สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงดวงประจำเดือนตุลาคมนะคะ ของชาวราศีพฤษภ ดูได้ทั้งแบบสากลแล้วก็แบบไทยเลยนะ แบบสากลจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาส่วนแบบไทยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนาถ้าเกิดมันไม่ตรงอาจจะต้องลองดูราศีข้างเคียงกันนะคะ เราดูเอาที่ตรงกับเรื่องราวของเราเป็นหลักเนาะชาวราศีพฤษภ หรือบางคนรู้สึกว่าดูแบบลัคนาราศีมันตรงกว่าก็สามารถดูได้นะ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาราศีอะไรสามารถเช็คได้จากในเน็ตเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวว่างๆแม่หมอจะทำตารางไว้ให้นะอาจจะหลังช่วงนี้เนาะ โอเคชาวราศีพฤษภเราไปดูกันดีกว่าว่าดวงเดือนตุลาคมของเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูภาพรวมก่อนนะไพ่หลักประจำเดือนนี้ได้ไพ่7ถ้วย โห แต่ว่าไพ่ขยายแบบนะตึงมาเลยไพ่9ไม้ ไพ่5ถ้วย โห ไหนดูซิไพ่9ถ้วย เดือนนี้ตึงอยู่นะเนี่ยชาวราศีพฤษภ ไพ่หลักประจำเดือนชาวราศีพฤษภนะคะได้ไพ่7ถ้วย7ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่พูดถึงจินตนาการพูดถึงทางเลือก ทางเลือกของ7ถ้วยจะไม่เหมือนกับไพ่2ไม้นะ2ไม้เนี่ยเขามีการวางแผนแต่7ถ้วยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ใช่อันนั้นก็โอเค มันจะค่อนข้างคิดสละตะมากกว่า บางคนเนี่ยอาจจะกำลังยึดติดอยู่ก็ได้ค่ะเพราะว่าเราดูจากไพ่9ไม้เนาะแล้วก็มีไพ่5ถ้วยไพ่2อันเนี้ยขึ้นมาด้วยกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ค่ะชาวราศีพฤษภส่วนหนึ่งอาจจะเพิ่งเจอเรื่องราวแย่ๆมา ทำให้ยังติดอยู่ในความรู้สึกนั้นยังไม่ move on อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ไพ่7ถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะหมายถึงเรากำลังหลอกตัวเองอยู่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยเรากำลังมีความสุขอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ประมาณนั้นนะคะชาวราศีพฤษภ เรามาดูเรื่องการงานการเรียนกันดีกว่าชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ขอแม่หมอสับไพ่แป๊บหนึ่ง ได้ไพ่ Temperance แล้วก็ได้ไพ่7ไม้ แล้วก็เด็กถ้วย สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ Temperance เข้ามาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในการทำงาน มีความเป็นไปได้ค่ะว่าจะมีการปรับโครงสร้าง ปรับตำแหน่ง หรือปรับปรุงงานหรือขอบเขตรับผิดชอบบางอย่างซึ่ง เราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เพราะว่าดูจาก7ถ้วยเนาะ ไพ่แกนกลางเนี่ยเหมือนเราแบบเฮ้ยทำไมต้องเอาอันนี้มาให้ฉัน อะไรแบบเนี้ย หรือแบบเฮ้ยฉันควรจะได้งานนั้นสิ ฉันควรจะได้ทำอันนี้สิ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าในเชิงการเรียนแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราอยากจะเรียนหรืออยากจะทำกิจกรรมบางอย่างที่เราชอบ แต่เราอาจจะถูกห้ามไม่ให้ทำนะ เพราะว่าไพ่7ไม้เนี่ยมันพูดถึงการบล็อกการห้ามได้ อะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเหนื่อยๆหน่อยเนาะ ตึงๆมือหน่อยนะคะ เราไปดูกันว่าใครที่รองานใหม่จะได้หรือเปล่านะ ขอสับไพ่แป๊บนึง เฮ้ย ได้ไพ่เดอะซัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีหวังว่ะ เด็กไม้ มีหวังไปอีก แล้วก็ <laughs> 3ดาบ โอ้ย ไพ่จบแย่มากเลยอะ แม่หมอมองว่าจะมีโอกาสได้งานค่ะ แต่ว่ากว่าจะได้งานเนี้ยเรายื่นไปหลายที่มากนะ มันจะไม่ใช่งานที่แบบยื่นที่แรกได้อะ มันจะยื่นไปหลายที่แล้วเขาจะติดต่อมา อะไรอย่างเงี้ย หรือที่ที่เราหวังไว้เราอาจจะไม่ได้ ประมาณนั้นนะคะ แต่รวมๆแม่หมอรู้สึกว่าเราจะได้งานที่เราชอบนะ แต่ว่า พอไปทำจริงๆอะ มันอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ แต่ใครที่เป็นสายยื่นแบบครีเอทีฟ งานออกแบบ งานที่ใช้ไอเดียทางความคิดแล้วก็ศิลปะ บอกเลยว่าจะไปได้ดีนะคะ สำหรับใครที่ยื่นงานสายนี้ไปนะ ชาวราศีพฤษภ แต่7ถ้วยขึ้นมาบวก3ดาบเนี่ย แม่หมอมองว่าบางคนจะได้งานที่ตัวเองไม่ได้ชอบเท่าไหร่ แต่จำเป็นต้องเลือก เพราะว่า มันไม่มีทางเลือกในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมๆ part การงาน งานใหม่ที่รอคอยของชาวราศีพฤษภเนี่ย แม่หมอมองว่ายังไงก็ได้งาน แต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่โอเค แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่โอเครับไม่ได้ แต่ก็แค่แบบ ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้นะ อะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะคะอีกในนึงนะคะ สำหรับใครที่ยื่นเรซูเม่ คำเตือน พยายามเรียกเงินเดือนให้เหมาะกับความสามารถของเรานะคะ ก็จะมีโอกาสได้มากขึ้นนะ แบบอย่าเรียกจนโอเวอร์ที่แบบเราจะ handle งานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปไปดูเรื่องการเงินนะคะ โห เปิดมาก็ไพ่10ดาบเลยเหรอ น่ากลัวมากอะ แล้วก็ไพ่8ถ้วย ใบสุดท้าย 3ถ้วย ชาวราศีพฤษภ ใครที่เป็นสายปาร์ตี้ อยากให้ระวังนะคะ มีเกณฑ์เสียสุขภาพ หรือว่าเสียตังไปกับสายปาร์ตี้ค่อนข้างเยอะ มีเกณฑ์ที่จะไปกินเลี้ยง หรือ เราเนี่ยจะได้เป็นคนออกเงินให้ก่อน แต่กว่าจะได้คืนก็ยากยาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีอาจจะต้องบอกว่า เฮ้ย มันเป็นหน้าที่แกนะ แกต้องเลี้ยงสิ อะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังให้ดีนะคะ ใครที่เป็นสายปาร์ตี้มีเกณฑ์เสียเงินค่อนข้างเยอะ หรือเดือนนี้มีเกณฑ์ซื้อของมาแล้วผิดหวัง แบบไม่เป็นไปอย่างที่หวัง ของที่ได้ไม่ตรงปก อะไรแบบเนี้ย มีเกณฑ์ค่ะ มีเกณฑ์เสียเงินค่อนข้างเยอะมากๆเลย ยังไงก็ต้องระวังให้ดีนะคะ ต่อไปไปดูเรื่องโชคลาภกันดีกว่า โชคลาภเป็นยังไงบ้าง การเงินระวังคนมาหยิบยืมก็งดให้ยืมก่อนนะช่วงนี้ โชคลาภได้ไพ่ The Hermit เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 3ดาบอีกแล้วเหรอ ใบสุดท้าย 3ถ้วย โอเค สำหรับใครที่เป็นสายมู มีเกณฑ์ที่ไปมูเรื่องสุขภาพ แล้วจะโอเคนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพนะบอกไว้ก่อน คือมันจะโอเค แต่มันไม่ได้โอเคแบบทันที แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น ส่วนใครที่มูเพื่อจะไปใช้ในการเสี่ยงดวง เดือนนี้แม่หมอมองว่าน่าจะได้เลขจากพ่อปู่ฤาษีหรือพระอะไรอย่างนี้นะคะ แต่มองว่าเป็นพ่อปู่ฤาษีอะไรอย่างนี้มากกว่านะ ก็ลองไปขอเลขได้ แต่ว่าไพ่มันไม่ได้ขึ้นว่าจะถูกนะ แค่แบบลองไปขอได้ อันนี้ก็ต้องเป็นดวงพื้นฐานส่วนบุคคลอีกเนาะ โอกาสถูกมันก็ไม่เท่ากันนะคะ ก็เล่นพอขำๆเนาะ อย่าเล่นเยอะ อ๋อ บางคนได้เลขจากความฝันด้วยนะ ลองดู ลองดู ต่อไปไปดูเรื่องความรักนะคะ ชาวราศีพฤษภได้ไพ่6เหรียญ อันนี้คนโสดนะ ได้ไพ่ The World แล้วก็ได้ไพ่เด็กถ้วย ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะเจอคนถูกใจ เป็นคนต่างชาติต่างศาสนานะคะ จะเจอจากโลกออนไลน์เป็นหลัก พอยแรกเลยคือจากโลกออนไลน์ พอยที่2จะเจอจากการทำกิจกรรมจิตอาสาหรืองานช่วยเหลือต่างๆ แต่แม่หมอมองว่าคนนี้เขาจะเด็กกว่าเรานะ มีโอกาสมากเลยเขาจะเด็กกว่าเรา เขาจะอายุน้อยกว่า หรือแบบวุฒิภาวะเขาอาจจะน้อยกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดูเป็นคนน่ารักดีค่ะ จะเป็นคนอวบๆหน่อยนะ เจ้าเนื้อนิดๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครชอบแนวชับบี้เนาะ มีแก้มอะไรอย่างงี้ เขาก็ดูน่ารักดีค่ะ แบบว่าคุยได้ ไม่ได้ดูมีพิษภัยในภายนอกนะ ภายในนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเราได้คุยกับเขาอ่ะ เขาจะทำให้เรารู้สึกคิมิโนโตะ รู้สึกแบบ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนอายุ10ขวบอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกกลับไปเป็นเด็กกระชุ่มกระชวย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้จะจริงจังไหมแม่หมอว่ายังไม่ขนาดนั้น มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบ คุยเล่นชิวๆคิมิโนโตะจักรจี้แต่พัฒนาไปค่อนข้างยากประมาณนั้น ต่อไปคนคุยไม่ชัดเจน ชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนตุลาเป็นยังไงบ้าง ได้อัศวินดาบ Justice แล้วก็ไพ่เก้าดาบเนาะ แม่หมอมองว่าสำหรับคนคุยไม่ชัดเจน เดือนนี้จะมีการเคลียร์กันบางอย่างเกิดขึ้นมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะคิดมากเกินไป แล้วฝ่ายใดอีกฝ่ายหนึ่งจะเริ่มรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้ว ในความคิดมาก ความคาราคาซัง ความอึดอัดบางอย่างนี้ ฝ่ายที่ทนไม่ไหวจะเปิดปากพูดและจะเป็นคนลีดในการคุยเคลียร์กันครั้งนี้ แต่ต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาจะใช้อารมณ์ด้วย อาจจะเป็นเราก็ได้นะที่ใช้อารมณ์เนาะ ใครก็ช่างที่เป็นคนเริ่มต้นแบบว่า เปิดประเด็นคุยขึ้นมาก่อน คนนั้นแหละมีโอกาสใช้อารมณ์มากกว่า ซึ่งการเคลียร์ครั้งนี้แม่หมอบอกเลยว่า มันค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อย เพราะว่าด้วยความ Justice มันกลับหัวเนาะ แล้วก็บวกไพ่อัศวินดาบอีก มันจะมีการใช้อารมณ์นำก็ต้องระวังเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดเช็คความรู้สึกเขากับเรากัน โอ้ไหนขอดูฝั่งเราหน่อย เฮ้ย เหมือนคดีจะพลิกว่ะ มีความเป็นไปได้ค่ะ ชาวราศีพฤษภเดือนนี้ อาจจะเป็นเราก็ได้นะ ที่มีคนคุยมากกว่าหนึ่ง แล้วเขาจับได้ เขาก็เลยแบบเคลียร์ไง จะยังไงซิอะไรอย่างเงี้ย จะเลือกใคร ประมาณนั้นนะ เพราะดูจากเขาแบบเหมือนต้องการให้เลือก ต้องการให้เราเลือก อะไรอย่างเงี้ย โอ้คดีพลิกเฉย ประมาณนั้นค่ะ แต่มันอาจจะสลับกันได้นะ บอกไว้ก่อน แต่มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่น่าจะจับได้ว่าอีกฝ่ายมีคนคุยมากกว่าหนึ่ง แล้วก็ยื่นคำขาดว่าจะเลือกไหม อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ย เพราะว่าดูจากไพ่สรุป มันก็พูดถึงเรื่องการเลือกเหมือนกัน ซึ่งการเลือกครั้งนี้จะเลือกยากค่ะ เพราะว่า เขาจะต้องเลือกคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วชีวิตเขาดีขึ้น หรืออาจจะเป็นเราเลือกอะแต่พอยการเลือกครั้งนี้ไม่ว่าเขาจะเลือกตัวเลือกไหน หรือเราจะเลือกตัวเลือกไหน คนที่ถูกเลือกคือคนที่มั่นใจแล้วว่า ทำให้ชีวิตของคนที่เลือกดีขึ้น ประมาณนั้นนะ โอ้ ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่ ต่อไปเราไปดูความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนาะ ชาวราศีพฤษภเดือนนี้ตึงเกือบทุกเรื่องเลยนะ การงาน การเงิน ความรัก ตึงแบบตึงตึง เดือนนี้ต้องสู้ๆนะคะ ต้องผ่านพ้นไปให้ได้นะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune อัศวินดาบ แล้วก็สี่ดาบ เดี๋ยวขอเปิดขยายหน่อยนะ เพราะว่าไพ่มันกำกวมมากเลย ไหนขอดูฝั่งเขาหน่อย แล้วฝั่งเราล่ะ โอเค ความสัมพันธ์คนมีคู่นะคะ มีความเป็นไปได้ประมาณ 60% ที่พัฒนามาจากคนไม่ชัดเจน คือมันมีการลงดาบแล้วเลือกแล้วว่าเป็นเรา หรือเราเลือกแล้วว่าเป็นเขา ทีนี้ ความสัมพันธ์ฝั่งเขาอ่ะ เขารู้สึกว่า เฮ้ย มีการเลือกกันเกิดขึ้น แต่เขาก็จะระแวงว่า มึงเลือกกูเนี่ย มึงเลือก กูจริงๆใช่ไหม หรือว่าแบบ เลือกไปอย่างนั้นแหละ เลือกส่งๆมันจะมีการระแวงเกิดขึ้น ส่วนเราอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันเลือกมาถูกคนไหม ทำไมพอเลือกมาแล้วมันไม่ใช่อย่างที่คิด ประมาณนั้นนะ แต่มันสลับกันได้นะคะ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าไม่ใช่ในเคสนี้ก็มีความเป็นไปได้คล้ายๆกันค่ะ ว่ามันจะมีความตึงพอกันทั้งคู่นะ ทั้งเราทั้งเขาเลย แบบฝ่ายหนึ่งก็ระแวง อีกฝ่ายหนึ่งก็ระแวง ระแวงจกตาไปจกตากันมามีความเป็นไปได้ค่ะว่าเดือนนี้จะระแวงกันเป็นพิเศษนะ บทสรุปความสัมพันธ์ มันจะเป็นช่วงน้อยๆกันนะ เป็นช่วงที่คุยกันน้อยลง เพราะว่าต่างคนต่างแบบรู้สึกว่าอยู่ใกล้กัน <laughs> แล้วทะเลาะกัน อาจจะต้องแยกกันไปอยู่คนเดียว ให้เวลากับตัวเองสักพัก ประมาณนั้นนะคะ แต่ถามว่าจะเลิกกันไหม แม่หมอมองว่า ประมาณ 10% นะ 10% มีโอกาสเลิกกันค่อนข้างสูง แต่เรื่องนี้เราก็ต้องเช็คดวงส่วนตัวเนาะ เอาล่ะค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมเดือนตุลาคมของชาวราศีพฤษภ เดือนนี้ตึงจริง แบบ โอ้โห อันไหนก็ตึง การเงินก็ตึง การเงินก็ตึง ความรักก็ตึง ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ชาวพฤษภผ่านไปได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะพูดปิดสรุปไพ่เนาะ ไพ่ประจำเดือนชาวราศีพฤษภเนี่ยได้ไพ่7ถ้วย 7ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของจินตนาการเนาะ เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีจินตนาการมากเป็นพิเศษ แต่ต้องระวังเรื่องจินตนาการให้ดี มันอาจจะกลายเป็นภาพลวงตา หรือบางคนเนี่ย อาจจะคิดไปเองว่ามันดี แต่มันไม่ดี แล้วก็เป็นเดือนที่เราจะลังเลโลเลเป็นพิเศษ เพราะทุกตัวเลือกมันดีหมดเลย ในความคิดเราเราเลือกไม่ได้ แล้วก็ระวังเรื่องการยึดติดนะคะ บางทีเรายึดติดกับภาพลวงตามากเกินไป เราอาจจะคิดไปเองว่าสิ่งนั้นมันดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังให้ดีนะคะ ลองปรึกษาเพื่อนรอบข้างดูไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของธาตุน้ำ ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้คือ มีนกรกฎและพิจิกนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ให้กำลังใจนะ มันอาจจะเป็นได้ทั้งให้กำลังใจและให้คำแนะนำในเรื่องบางเรื่องได้นะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บนึงนะ โอเค ชาวราศีพฤษภไพ่ให้กำลังใจเดือนตุลาคมได้ไพ่เรียบง่ายนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขึ้นซับไว้ให้นะ เผื่อใครอยากอ่านเนาะ เธออยู่กับความพอดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เธอพอใจกับสิ่งที่มีไม่ไขว่คว้าหาอะไรมาเติม จนมากเกินความจำเป็น เธอร่ายรำในความสุขและความพอใจกับวิถีชีวิตที่ง่ายดายและพอเพียง วันนี้ฉันจะทำชีวิตให้ง่ายดายด้วยการมองหาความพอใจกับสิ่งต่างๆรอบตัว ฉันเลือกที่จะปรับตัวเข้ากับทุกสิ่ง เพราะฉันรู้ว่ามันง่ายกว่าที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งให้เข้ากับฉัน แม่หมอมองว่าไพ่อยากจะแนะนำชาวราศีพฤษภนะ คือด้วยความเดือนนี้เราจะมีความยึดติด หรือว่าตกอยู่ในภาพลวงตามากเป็นพิเศษ ไพ่ก็เลยอยากออกมาพูดว่าแบบให้อยู่กับความพอดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ทำทุกอย่างให้มัน make it easy ทำให้มันง่าย ไม่ต้องซับซ้อน อะไรที่มันซับซ้อนเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าดี อย่างที่คิด อะไรอย่างเงี้ยนะ พอเราแบบว่าทำทุกอย่างให้มันง่ายในการมองเนาะ หรือว่าง่ายในการตัดสินใจเนี่ย เราก็จะไม่ยึดติด เราก็ใช้ชีวิตได้สบายใจมากขึ้นนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ หรืออีกในหนึ่งก็คือไพ่ก็อยากให้เราปล่อยวางเนาะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ปล่อยวาง พอเราเริ่มปล่อยวางได้เนี่ย เราจะเห็นคำตอบที่ชัดเจนได้มากขึ้นนะ ว่าในตัวเลือก 1 2 3 4 5 6 7 8 เนี่ย เราควรจะเลือกทางไหน ประมาณนั้นนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันเนาะ ชาวราศีพฤษภ แม่หมอจะเปิดไพ่อาหารนำโชคประจำเดือนตุลาคมให้นะคะ มาดูกันดีกว่า ได้อะไรบ้างเนาะ โอ้ ไพ่ร่วง ไพ่ร่วง ถ้าอยากออกมาก็มาด้วยกันเลย โอเค เดี๋ยวขอจัดแป๊บนึงนะ ชาวราศีพฤษภค่ะ อาหารนำโชคประจำเดือนตุลาคม จะมีหนึ่งเลยทาโก้ พวกทาโก้ ทาโก้เนื้อ ทาโก้ผัก ทาโก้อะไรก็ได้ จะเป็นทาโก้เนาะ มีเค้ก ช็อกโกแลตเค้ก หรือจะเป็นเค้กปอนด์เค้กอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็น layer เป็นชั้น แล้วก็ชูครีมนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางของหวานเนาะ แต่ก็กินในปริมาณที่พอดีนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะ ดวงเดือนตุลาคม ชาวราศีพฤษภ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย